จับเนี่ยจับเนี่ย ขาส่งมันตึง
ย้ายมันก็ต่ำหนา
ซองเนี่ยมันเหลือ น้องปองพูดไม่พอเลย เอฟ ซี พอพูดเรื่องหนีเรื่องแตก ได้หรอปะ
นี่นี่นี่ใจเย็นแล้วฉันเห็นว่าเป็นหกแหละสุดท้ายนะ ฉันว่าหก
หกกับห้องหกเลยเนาะแม่
ยังไงก็หก
หนึ่งอย่างไหนหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหนึ่งสามหก
ล่ามล่า
ใช่ไหม
บ่บอกบ่บอก
มีเหล้าไหมลาหรือยังคะ
ลาแล้ว
ลาแล้ว ยัง
ลา
มีเหล้าไหม
ไม่น่ามีนะไม่ได้ไหว้เหล้าไว้เลยหรอ
เป็นไง
บ่บ่ไหวเลย
บ่ไหวแล้วเขาก็กินอันนี้แหละกินน้ำหวานเนี่ย
มือออกเบน หนึ่งหนึ่งสามหกบอกพ่อพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพ่อว่าพ่อเห็นคือผมบอกผมว่าหกนะหัว
แปด
แปดบ้าเลยแบบนั้นหนึ่งสามหก
แปดว่าแปด
หกก็หนึ่งแปดเก้าแล้วนี่ เก้าใช่เหรอพ่อ ไม่ไอหัวมันอยู่ข้างบน
พี่น้องครับตอนนี้ก็ มาปูสาดไลฟ์เติบแล้วนะครับผม
โอ้จอง
แถวนี้นัด
ค่ายกับปูรถจ้า
ปูรถเดี๋ยวจังไม่ใหญ่ทีเดียวกันได้ กระปูคิดว่าปูในไหนเอา พาดพระเอกขึ้นครับ
โอเคครับ
อันนี้คือเอาไป เครื่องร้อน อากาศมันร้อนอันนี้อันนี้นะ
ไปประชุมต่อ ครับอาจารย์ เดี๋ยว
ประมาณเป็นชุดเลยวันนี้
ถ้าไม่วันที่สิบก็สิบห้ามันจะเข้าที่ ที่เหลือไง
ไม่ว่างเลยครับ ตัวเลยไม่ว่างเลยนะครับ
มากับใครเนี่ยมากับแฟนเหรอ
ใช่แฟนจ้ะ
กินหมาด้วยเหรอปกติ ปกติกินหมาด้วยเหรอ
ถามผม
<laughs> ดีใจด้วยนะชอปเปอร์ยินดีด้วยนะ
นี่ไงเขาเอาดอกไม้มาให้ผม
ยินดีด้วยนะมีแฟนแล้ว เฮ้ย
เห็นไหมล่ะเห็นไหม
ค่อยถือค่อยถือ
เฮ้ยไงถือให้ ถือถือ สวัสดีครับ
บักเผากันดิ ทิ้งนัวมาบักเผากันเนี้ย บักเผา โอ้เบาดอก เดี๋ยวผมจะอ่านข้างเนี้ย เสสังมังคลา ทักไปที่เพจเลยนะครับผม รถเนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับผมมันจะมีหลายคันอยู่ครับรถเนี่ย รถเนี่ย มาเรื่อยๆนะครับ บ่ยังบ่สู้เขาไอ้แพ้ห้ามนะพี่ สารหลายแห้งพี่น้องตอนนี้รีบๆมาจองนะครับผมรีบๆมาจองนะครับ อันนี้พ่อเฒ่าผม พ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าผม
ครับสวัสดีครับ
ฮักผมบ่พอ
เอาไปบัวไป
ฮักผมบ่
เอาขันมาไหว
รับผมเป็นลูกเขยบ่
เอาขันมาไหวก่อน
เอามานี่เอาพวกมาไล่มานี่สิใบอีกว่าเป็นลูกเขย
เฮ้ย
เปิดตัวไปเลย
คอยไหม
เออเห็นมันแล้วมันตัวกะทิมาเป็นลูกเขยหรือไงเอาอยู่บ่ไม่เอาผมอยู่บ่
เอาเอา
นั่น เหลือเจ้าเด้อบาทเลย
ก็พอเอาเอาทางเอา
เสียวก็บ่เอา
เต้นให้เบิ่งก่อน
บ่ บ่เต้นน่ะยังเต้นก็ได้ดอก
เอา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 
เออบอกกันแล้วโอเคพี่พี่น้องเป็นดองกันเลยได้บาทนี่เดี๋ยวที่ไปขอไปหยังเอาบาทนี่
ไปหาค่าดองมาบาทนี่
จักบาทก่อน
สามพันห้า
โอเคถามมันหาได้อยู่
อาดองคาโต
อืม บรรยากาศพี่น้องบ่ตกหรอกมั้งมีมันล่มหนี ล่มหนีแล้วครับผม ล่มหนีแล้วครับผม
นี่ให้ถ่ายด้วยนี่
เฮ้ย เอฟ ซี โตหน่อย
เอฟ ซี ตัวน้อยๆขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนสิขอบคุณครับก่อน
บ่น่าตกดอกเด้อพัดนี้
ก็ว่ากระหนักหัวอยู่เนี่ย
เยี่ยม เร่งฉากวันนี้พี่น้อง เพราะว่าเฮาจอดออกไม่หมด ฝนลิ้นเหรอบอส
แม่ไปแล้วโอ้ย
โอ้ตกแห้งเลยนี่ มันตกเรียนไกลซื้อตอนนี้ ขอพี่น้องขออนุญาตลงไหลเด้อครับผมมานี่เก็บของ